ลาว เขมร พม่า พม่านี่หมายถึงรัฐฉาน เชียงตุง คนไทยใหญ่นะครับ คนประเทศไหนที่คนไทยนะครับ อยากจะมา อยากจะให้มารวมอยู่ อยากจะให้มารวมประเทศมากที่สุดนะครับ สามประเทศนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ ทุกๆ ท่านนะครับผม พบกับอสูรกายสายล่านะครับผม วันนี้เราก็จะมาสรุปนะครับ เท่าที่ผมได้ทำคลิปไปนะครับว่า ชาวรัฐฉานนะครับ เชียงตุงนะครับ แล้วก็ประเทศเขมรนะครับ แล้วก็ประเทศลาวนะครับ ว่าประเทศไทยนะครับ คนไทยนะครับ อยากจะให้ประเทศไหนมารวมอยู่กับประเทศไทยมากที่สุดนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นการสรุปนะครับ เท่าที่ผมได้ดูจากคอมเมนต์พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนมากแล้วก็จะ 99% นี่ก็จะไปในทางพี่น้องชาวไทยใหญ่นะครับ รัฐฉานเชียงตุง ที่พี่น้องคนไทยนะครับ อยากจะให้มารวมประเทศมากที่สุดนะครับ สำหรับคนลาวนะครับ แล้วก็สำหรับคนประเทศลาวแล้วก็เขมรนะครับ ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีสักเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อันนี้พี่ๆ เพื่อนๆ คนไทยอาจจะหมายถึงคนกลุ่มชั้นนำก็ได้นะครับ ที่ไม่อยากให้มารวมนะครับ พูดถึงเขมรกับประเทศลาวนะครับ ในการที่ทำคลิปไปนะครับ ผมได้รับการตอบรับจากยอดวิวนะครับ ดูจากยอดวิวนะครับ ไม่ต่ำกว่า 100,000 ยอดวิวนะครับ ที่ได้รับการรับชมนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์นะครับ ประมาณ 2,000 กว่านะครับ ตอนนี้อาจจะ 3,000 แล้วก็ได้นะครับ ไม่ได้ดูนะครับผม เดี๋ยวจะได้ไปดูนะครับว่ามีที่พี่น้องคนไทยเราเนี่ยอยากจะรวมประเทศด้วยนะครับ ก็จะมีทางรัฐฉานเชียงตุงนะครับ ในเขตของพม่านะครับ ที่เป็นคนไทยใหญ่นะครับ ที่พี่น้องคนไทยอยากจะให้มารวมประเทศมากที่สุดนะครับ ก็อสูรกายก็ทำคลิปไปนะครับ ทำคลิป ทำคลิปนี้ก็คืออยากจะให้นะครับ จุดประสงค์นะครับ ก็คืออยากจะให้ประเทศไทยของเราเนี่ยมีแผ่นดินที่กว้างขวางขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้ามีประเทศที่กว้างขวางขึ้น เราก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะครับ แล้วก็ประชากรก็จะเยอะนะครับ ในอีกไม่นานไม่ช้าในวันข้างหน้า ประชากรของคนไทยเรานะครับ ก็จะจาก 70 กว่าล้านคนก็จะเหลือประมาณ 30-40 ล้านคนเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าอัตราการเกิดกับการเสียชีวิตนี่ต่างกันมากเลยนะครับ การเสียชีวิตจะเยอะกว่าการเกิดนะครับ จุดประสงค์ของอสูรกายนะครับ จุดประสงค์ของผมนะครับ ที่ออกมาทำคลิปในแนวนี้นะครับ ก็คือ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็อยากจะให้ประเทศไทยของเรานะครับ มีแผ่นดินที่กว้างขวางขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เห็นว่าประเทศจีนนะครับ ประเทศรัสเซียนะครับ เขายังอยากได้ประเทศที่กว้างขวางกว่าเดิมนะครับ ทั้งๆ ที่ประเทศเขาก็กว้างใหญ่ไพศาลนะครับ ตอนนี้เนี่ยประชากรของเราเยอะกว่าแผ่นดินนะครับ แผ่นดินไทยเราเล็กนะครับ ก็จะเริ่มจะเสียไปเรื่อยๆ นะครับ เสียแผ่นดินให้กับประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ สำหรับตัวของผมเองนะครับ ก็ไม่ได้มีอคติกับประเทศลาว ไม่มีอคติกับเขมรนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะมารวมนะครับ สมมุติว่าในภายภาคหน้านะครับ เกิดการล่มสลายของรัฐบาลของแต่ละประเทศนะครับ เป็นลาว เป็นพม่านะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องสมมุตินะครับ เราเนี่ย ผมคิดว่าประเทศพวกนี้สามารถที่จะมารวมกับเราได้นะครับ เราไม่ได้หมายถึงว่าการทำสงคราม การยื้อแย่งแผ่นดินเหมือนในอดีตนะครับ อันนี้เราไม่สนับสนุนนะครับ เรื่องการทำสงครามนะครับ ดูจากยอดของการคอมเมนต์มานะครับ ก็คนไทยเรารู้สึกว่าจะมีอคติกับคนเขมรนะครับ แล้วก็คนลาวนะครับ เยอะนะครับผม ไม่อยากจะรวมกับคนลาวเลยนะครับ แต่ว่าผมเนี่ย เขมรเนี่ยผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าคนลาวเนี่ยผมก็ได้มีเพื่อนนะครับ เป็นรุ่นน้องนะครับ ที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับ ลาวนะครับ เขาก็นิสัยดีนะครับ แล้วก็เห็นประชาชนในรากหญ้านะครับ พูดถึงประชาชนในรากหญ้าเนี่ย เขาก็จะเป็นคนที่ ชอบของไทยอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงนะครับ ดูทีวีไทยนะครับ คนลาวนะครับ ผมคิดว่าโดยส่วนตัวของผมเนี่ย อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะครับ ไม่ว่าประเทศไหนๆ เนี่ย ผมเนี่ยอยากจะให้มารวมได้นะครับผม มาอยู่ในกฎกติกาเดียวกันนะครับ เราไม่ต้องไปพูดถึงอย่างอื่นนะครับ ที่เขาพูดมาเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับ คนเขมร คนลาวนะครับ ถ้าเขาได้ศึกษา เขาได้รับความรู้แล้วนะครับ มีการศึกษา เขาก็จะเป็นเหมือนพวกเรา เป็นเหมือนคนไทยของเราเองนะครับ อันนี้ความคิดส่วนตัวของผมนะครับ แล้วก็พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์ มาพูดมาคุยกันได้นะครับผม แล้วก็รบกวนกดติดตาม รบกวนดูคลิปให้หน่อยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สรุปไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมว่า 99% นี่อยากจะรวมกับไทยใหญ่ รัฐฉานเชียงตุงนะครับ สำหรับพี่น้องประเทศลาวนะครับ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเหมือนเขมรนะครับ คนไทยนี่ก็คือสรุปว่าไม่อยากจะรวมประเทศเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นที่แบบว่า สามารถที่จะจัดโพลได้เลยนะครับ ก็คือความคิดเห็นนี้ประมาณ 2,000 กว่าความคิดเห็นนะครับ ที่มาคอมเมนต์นะครับ ก็คือเห็นไปทางเดียวกันนะครับ มีเพียงน้อยนิดนะครับที่ไม่เห็นด้วยนะครับ แต่ว่าสำหรับพี่น้องชาวลาวนะครับ แล้วก็สำหรับประเทศเพื่อนบ้านเหมือนประเทศเขมรนะครับ คนไทยไม่อยากจะรวมประเทศด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรนะครับ ก็ส่วนมากก็จะไปในทำนองที่แบบว่าเชื่อใจไม่ได้อะไรในทำนองนี้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ มีความคิดเห็นอย่างไรก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม สวัสดีครับ